สนับสนุนโดย หนังสือพิมพ์ข่าวกลม น้ำดื่มคอป น้ำดื่มธรรมชาติ สนับสนุนโดย บริษัท ทอมมอส จำกัด โทร ศูนย์เก้าห้า ศูนย์ห้าหก ห้าแปดเก้าหนึ่ง
ถ้าเราจะพูดถึง ในราชาผลไม้ของเมืองไทย ตรงนี้ไม่พ้น ทุเรียน ซึ่งเป็นผลไม้ที่มีรสชาติที่อร่อยและมีแร่ธาตุอาหารครบใครๆก็ต้องการและก็ราคาค่อนข้างจะสูงทีนี้จังหวัดปราจีนบุรีก็เป็นจังหวัดหนึ่งที่มีการปลูกทุเรียนได้อยู่ใกล้กรุงเทพด้วยงานไปมาก็สะดวกเนื่องจากสภาพภูมิประเทศของจังหวัดปราจีนบุรีโดยเฉพาะอำเภอเมืองเนี่ยมันก็อยู่เชิงเขาเชิงเขาก็คือเขาใหญ่และเขาอิโต้ในอดีตนั้นบริเวณทางอำเภอเมืองก่อนจะถึงลุ่มแม่น้ำปราจีนบุรีนะมันจะเป็นที่ราบเชิงเขาที่ได้รับดินโคลนตมตะกอนในอดีตมาตกตะกอนไว้ในบริเวณแบบนี้เรียกว่าที่ราบลุ่มแม่น้ำปราจีนบุรี เพราะดินเหล่านี้ก็จะเป็นดินร่วนปนทรายดินเหนียวดินลูกรังซึ่งเป็นดินที่เหมาะแก่การปลูกทุเรียนเป็นอย่างยิ่งแต่ไม่ใช่ทุกพื้นที่เสมอไปที่การปลูกทุเรียนนั้นมันก็ต้องคำนึงอยู่หลายอย่างในเรื่องของดินและน้ำเป็นหลักคือดินนั้นจะต้องมีค่า พี เอช อยู่ที่ ห้าจุดแปด จนถึง เจ็ด น้ำก็เหมือนกันนะความเป็นกรดเป็นด่างซึ่งมีความสำคัญต่อต้นทุเรียนเป็นอย่างยิ่งนะฮะสำคัญยังไงมันจะทำให้เกิดโรคนอกจากเกิดโรคแล้วไม่เจริญเติบโตเป็นการปลูกไว้แล้วเกิดการสูญเปล่า ทีนี้การปลูกทุเรียนนั้นที่นิยมการปลูกในสมัยนี้ก็มีหลายสายพันธุ์อย่างเช่นตระกูลกบเนี่ยมีเป็นร้อยร้อยชื่อแต่ที่อยู่ในสารบบตอนนี้จะมีกบชายน้ำกบเล็บเหี่ยวกบแม่เฒ่า กบงูต่างๆเหล่านี้แต่มันก็ยังไม่ติดตลาดเท่ากับหมอนทอง ทุเรียนหมอนทองนั้นปลูกไม่ใช่เพื่อการบริโภคอย่างเดียวยังเข้าสู่อุตสาหกรรมอาหารเพราะฉะนั้นจึงเหมาะอย่างยิ่งในการที่จะขยายพันธุ์หรือขยายพื้นที่ปลูกได้ต่อไปที่การปลูกโดยทั่วไปเราก็ใช้กิ่งพันธุ์ที่เสียบยอดก็เลี้ยงไว้ประมาณหนึ่งปีแล้วปลูกอัตราการปลูกที่นิยมทั่วไปก็คือสี่คูณสี่หรือห้าคูณห้าก็แล้วแต่สภาพพื้นที่มีมากหรือน้อยการปลูกนั้นใช้เวลาทั้งหมดสี่ปีก็จะเริ่มตกลูกนะแต่จะติดหรือไม่นั้นก็ขึ้นอยู่ความอุดมสมบูรณ์ของเขาการปลูกนั้นเราจะปลูกในช่วงต้นฤดูฝนตั้งแต่เดือนพฤษภาเป็นต้นไป เราไม่นิยมปลูกหน้าแล้งเพราะหน้าแล้งอากาศมันแห้งนะทุเรียนจะไม่เป็นมันอาจจะตายนะฮะที่การปลูกนั้นก็บอกว่าถ้าหน้าร้อนก็ต้องหาสแลนมาบังคือป้องกันแสงแดดถ้าแดดมันร้อนจัดนี่ไม่ไหวและการรดน้ำนั้นถ้าทุเรียนเล็กนี่เราต้องรดน้ำทุกวันไม่ใช่เว้นวันนะเพราะอากาศมันแห้งและต้องหาฟางหรือหญ้าปกคลุมดินเพื่อให้มันเก็บความชื้นไว้และที่การดูแลรักษาก็หมายความว่าถ้ามันแตกใบก็ต้องดูว่ามีแมลงมากินไหมก็ต้องใช้ใช้ยาฉีดสารเคมีนะนั่นคือเรื่องหนึ่งที่การตกลูกทุเรียนเนี่ยก็จะเริ่มออกดอกในเดือนตุลาพฤศจิกาอย่างหมอนทองนี่เราใช้เวลาทั้งหมดหนึ่งร้อยแปดสิบวันตั้งแต่ออกดอกหรือไม่ถ้านับจากหลังดอกบานแล้วก็หนึ่งร้อยยี่สิบวันที่ทุเรียนเนี่ยไม่เหมือนผลไม้อื่นเพราะการออกดอกเขานั้นเขาจะบานสมบูรณ์ในช่วงทุ่มครึ่งและผสมเกสรในช่วงหัวค่ำเพราะในช่วงนี้แมลงมันจะไม่มีที่แมลงไม่มีทำอย่างไรนะจึงให้ทุเรียนมันติดได้นั่นคือการให้น้ำถ้าคุณให้น้ำมากเกินไปก้านเกสรตัวเมียมันจะยาวถ้าคุณให้น้ำน้อยก้านเกสรตัวเมียจะสั้นดอกตัวผู้อยู่รอบมันก็จะไปคุมเพราะฉะนั้นมันก็จะผสมเองโดยธรรมชาติทุเรียนจะติดง่ายนี่คือเรื่องการให้น้ำนะให้มากไม่ได้วิธีการดูทุเรียนแก่หรือไม่นั้นอันดับแรกก็ดูที่ก้านขั้วก้านขั้วตรงนี้เราเห็นว่าก้านขั้วมันจะเป็นลักษณะเป็นสีน้ำตาลสากปิงนี่รอยต่อเราปิงมันจะโปนนะโปนออกมาแสดงว่าแก่แล้วสองเราดูหนามหนามปลายหนามที่ไหม้เป็นสีน้ำตาลไหม้สี่ดูร่องร่องน้ำระหว่างภูที่เห็นเป็นร่องฉีกนี่เป็นร่องรอยตลอดเลยตลอดแนวเป็นร่องนี่คือดูภายนอกถ้าดูภายในลึกไปอีกเราอาจจะใช้ไม้เคาะหรือมีดเคาะ นี่อันนี้เสียโปะแล้วโปะในแสดงว่าเขาเริ่มแก่แล้วคือเนื้อนี่จะหยุดโตแล้วเนื้อนี่จะห่างจากเปลือกเพราะจะทำให้เกิดร่องมีอากาศเข้าไปว่าเราเคาะจะมีสีโปะๆนี่คือคือแก่แล้ว เวลาเจ้าของสวนเวลาตัดต้องรู้ถ้าฝนตกเนี่ยเขาจะหยุดตัดหยุดตัดประมาณสักหนึ่งวันสองวันหรือทุเรียนแตกใบเขาจะไม่ตัดจนใบเลี้ยงจนกว่าใบมันจะบานแล้วก็ต้องยอมเสียให้มันร่วงไปบ้างแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือใบไม่มีกิ่งไหนใบไม่มีเนี่ยคุณตัดไปทุเรียนสีซีดทุกทุกทุกลูกแล้วก็บอกเลยรสชาติไม่หวานมันนี่คือลักษณะง่ายๆคือการปลูกทุเรียนที่จะจะดูแลรักษาที่การดูแลรักษาบำรุงเนี่ยคือการให้ปุ๋ยอันนี้บอกตรงว่าการให้ปุ๋ยก็ปุ๋ยหลักๆก็คือธรรมชาติปุ๋ยธรรมชาติก็แก่ปุ๋ยคอกปุ๋ยหมักปุ๋ยจากหญ้าที่มันเกิดในในพื้นที่เนี่ยใส่เข้าไปแล้วพยายามใช้ยาฆ่าวัชพืชให้น้อยที่สุดเพราะว่าตัวนี้เป็นอันตรายคือทำให้ดินนั้นมีสภาพเป็นกรดที่โรคทุเรียนที่มาเข้ามามากตอนนี้ที่มีปัญหาสำหรับคนปลูกและไม่ประสบความสำเร็จก็จะมีหนึ่งแมลงกินใบกัดกินใบสองก็คือโรคไฟทอปธอร่าจะทำต้นให้ทำไมต้นเป็นรากโคนเน่าหรือต้นตายต้นใหญ่ยืนตายสามก็คือด้วง ชัยต้นทุเรียนกินรอบเลยเพราะฉะนั้นการปลูกทุเรียนไม่ใช่ปลูกง่ายๆดูแลยากก็ขึ้นอยู่ประสบการณ์ คือสวนทุเรียนนี้คือสวนทุเรียนอาจารย์ชุมพจน์ศรีโสภาที่ตั้งอยู่ที่ สิบหก หมู่ สาม ตำบลไม้เค็ด อำเภอเมืองปราจีนบุรีหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด ห้า สอง เจ็ด แปด แปด หนึ่ง ห้า สาม นะฮะ